บอกว่าไง ข้อแปดอะ
ข้อแปด น้องมีไข่อยู่สิบสองฟอง ต้องใช้ไข่ทำขนมหกสิบห้าฟอง น้องจะต้องซื้อไข่มาเพิ่มอีกกี่ฟอง
อืม เขามีไข่อยู่แล้วสิบสองฟองถูกไหมครับ แต่เขาต้องการทำขนมทั้งหมดหกสิบห้าฟอง ทีนี้โจทย์ถามว่าเขาจะต้องซื้อไข่มาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ต้องการทั้งหมดหกสิบห้ามีอยู่แล้วสิบสองเราต้องทำวิธีการอะไร
การลบครับ
อ่าต้องเอามาลบเราถึงจะรู้ว่าเราต้องซื้อเพิ่มมาเท่าไหร่เข้าใจไหมต้องการใช้หกสิบห้าฟองแต่มีอยู่แล้วสิบสองเพราะฉะนั้นต้องเอาสิบสองมาลบ เข้าใจไหมถึงจะรู้ว่าเราต้องไปซื้อไข่มาเพิ่มอีกเท่าไหร่ ต่อให้มันมีคำว่าเพิ่มแต่คำว่าเพิ่มในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการบวกเสมอไป เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์โจทย์ไม่ใช่เห็นคำว่าเพิ่มอุ้ยเพิ่มเป็นการบวกแน่ๆเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะโจทย์บอกว่าน้อยจะต้องไปซื้อไข่มาเพิ่มอ่ะต้องไปซื้อไข่มาเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะมีพอสำหรับทำขนม อ่ะทำวิธีการลบข้อถัดไปข้อเก้าโจทย์ถามว่า
ก็ถามว่า ตั้มมีปลาทองห้าสิบแปดตัว ให้เพื่อนไปยี่สิบสองตัว จะเหลือปลาทองกี่ตัว
อ่ะอันนี้ง่าย อ่ะมีเท่านี้ให้ไปเท่านี้เหลืออันนี้โจทย์แบบเบสิกสำหรับการลบเลยอ่ะ
ใช่ เบสิกเวอร์ใช่
ต่อไปข้อที่สิบ
แม่มีที่ดินสามสิบห้าไร่ แบ่งให้ลูกสองคน คนแรกได้สิบห้าไร่ คนที่สองจะได้กี่ไร่
อ่ะแม่มีที่อยู่ทั้งหมดสามสิบห้าไร่ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ต้องการแบ่งให้ลูกสองคน คำว่าสองคนในที่นี้ต้องเอามาเขียนในประโยคสัญลักษณ์ไหมเลขสองอ่ะ ต้องการแบ่งให้ลูกสองคนนั่นมันคือคำอธิบายในโจทย์ใช่ไหม
นะครับ
มีอยู่สามสิบห้าไร่ต้องการแบ่งให้ลูกสองคนนั่นคือโจทย์อธิบายเพิ่มเข้าไปว่าจะจะแบ่งให้ลูกสองคนคนแรกได้ไปละสิบห้าทีนี้โจทย์ถามว่าอีกคนจะได้เท่าไหร่ต้องทำวิธีการอะไร
การลบครับ
อ่าต้องทำวิธีการลบใช่ไหมลักษณะโจทย์แบบนี้เคยทำมาแล้วคล้ายๆกับว่าแม่มีเงินอยู่เท่านี้บาท ให้พี่ไปแล้วเท่านี้บาทน้องจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมมันต้องทำวิธีการลบโจทย์แบบเนี้ย
ใช่
โจทย์มันจะมีอยู่ไม่กี่แบบหรอกลูกมันจะวนๆมามันเปลี่ยนคำพูดนิดหน่อยเพราะฉะนั้นฝึกทำโจทย์บ่อยๆแล้วเห็นลักษณะโจทย์มันจะคล้ายๆกันเลย ตอบเท่าไหร่ข้อนี้
ยี่สิบ ไร่
อ่ะ แขนชนกับพี่ตะวันละอ่ะข้อสิบเอ็ด
อิมมีกระท้อนเจ็ดสิบผล เพื่อนมีกระท้อนสามสิบผล อิมกับเพื่อนมีกระท้อนต่างกันกี่ผล
อ่ะ เหมือนพี่ตะวันมีเท่านี้ภูผามีเท่านี้เขาต้องการถามว่ามันต่างกันอยู่เท่าไหร่
ต้องเอามาลบกันถึงจะรู้คำตอบ
อ่ะ ใช่ต้องเอามาลบกันถ้าว่าไหร่มีคำว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่นี่ลบชัวร์ๆอยู่แล้ว
แต่ง่ายสี่สิบ
ใช่ เหมือนพี่ตะวันมีเงินยี่สิบบาทภูผามีเงินห้าบาทถามว่ามีต่างกันอยู่เท่าไหร่ ก็ต้องลบพี่ตะวันสูงร้อยห้าสิบภูผาสูงหนึ่งร้อยสูงต่างกันอยู่เท่าไหร่ก็ต้องเอามาลบใช่ไหม
อ๋อเหมือนข้อนั้นที่แม่ให้น้องขาทำจำได้จำได้
อ่า ใช่ไหมมันจะวนอยู่แบบนี้โจทย์อ่ะเพราะฉะนั้นฝึกทำโจทย์บ่อยๆเราจะรู้เลยโจทย์มาในลักษณะแบบนี้ลบโจทย์มาลักษณะแบบนี้บวก อย่าขี้เกียจทำโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหามันมาหลากหลายรูปแบบ แต่จะมีคำที่มันจะให้เราสังเกตอยู่ไม่กี่แบบเอง เข้าใจไหมคะ
ใช่ครับ
อย่าบอกว่าเอ้ยน้องผาทำเยอะแล้วน้องผาทำได้แล้ว อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำได้ แล้วมันถูกลูก โจทย์มันมีหลากหลายรูปแบบ เข้าใจไหมคะ ฝึกวิเคราะห์บ่อยๆ แล้วจะเก่งโจทย์ปัญหา อ่ะข้ออ่ะเดี๋ยวค่อยเขียน
ใช่ครับ
อ่ะอ่านข้อสุดท้ายดูซิ จะวิเคราะห์ได้ไหม
ในสวนผีเสื้อแปดสิบเอ้ยในสวนมีผีเสื้อแปดสิบตัว
ในสวนใช่ป่ะ งงในสวน
บินออกไปห้าสิบห้าตัวจะเหลือ
อ่ะข้อนี้ง่าย อันนี้ง่ายใช่ไหมอ่ะโจทย์แบบนี้คือเบสิกอยู่แล้วใช่ไหมทำวิธีการอะไรข้อนี้
ผีเสื้อในสวน เบสิก
ข้อสุดท้าย
วิธีการลบครับ
อ่ะมีอยู่เท่านี้บินไปเหลือเท่าไหร่อันนี้ง่าย
แต่ฉันเหมือนนกลอยบนต้นไม้
ใช่ที่ภูผายกตัวอย่างให้ครูผาเหมือนกันเลย
ห้าตัว บินไปสองตัวจะเหลือ
เขียนครับ เดี๋ยวค่อยสร้างโจทย์ปัญหาเอาตรงนี้ก่อนพี่ตะวันเงียบเชียวได้ไหมลูก ได้คำตอบไหมคะ
ได้กากำลังคิดอยู่ครับ
พี่กำลังฝึกทำโจทย์นั้น
ว้าว
ทำแนวข้อสอบอยู่
โอ้โหโตขึ้นต้องทดเยอะเลยขนาดนั้นอะ
นั่นแหละ อย่าบอกว่าที่ตัวเองทำมันยาก นี่มาเจอพี่นี่ เห็นไหมล่ะ
ไม่ยากเลย
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งบ่นว่าที่ตัวเองทำมันยาก มันอาจจะยากสำหรับปหนึ่งแม่เข้าใจ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าของตัวเองยากนี่มาดูของพี่เนี่ย เราจะได้รู้สึกของตัวเองง่าย
เจ็บยากกว่านิดนึงแค่เราจะต้องมีสมองพื้นที่ไว้กินนิดนึง
แค่เรามีพื้นที่เอ้ยไม่ใช่ แค่เรามีพื้นฐานบวกลบคูณหารมันจะไม่ยาก
แม่ว่าของเรายาก
พื้นฐานที่ดีจะนำจะทำให้เราเรียนในระดับสูงขึ้นได้ไม่ยากเลย
ของพี่
เพราะฉะนั้นอย่าบ่นในเรื่องของการท่องสูตรคูณ เอ้ยบวกลบคูณหาร บอกแล้วให้ฝึกให้คล่องแล้วมันจะไม่ยากเวลาเรียน
อย่าอย่า
อย่าบ่นที่จะทำอะไรซ้ำๆลูกครูขา เพราะยังต้องทำอีกเยอะ มันต้องทำซ้ำๆเพื่อให้เราเกิดความยังไงอะ
คล่อง
นอกจากความเคยชินแล้วทำให้เราคล่อง ใช่
อย่างเช่นแบบ
อะไรที่คณิตมันต้องทำซ้ำๆ ไม่ใช่ว่าฉันบวกได้แล้ว ฉันไม่ทำแล้ว
แถมคันนี้ต้องทำเร็วด้วยนะ
ใช่ไง หลังจากเราทำได้แล้วเราต้องเร็วไง ถามว่ามีพื้นฐานในการบวก พื้นฐานในการลบ พื้นฐานในการคูณ พื้นฐานในการหาร หลังจากนั้นต้องฝึกให้เร็ว เพราะต่อไปเขาให้คิดเร็ว เขาไม่ได้มานั่งรอเราแบบ
มันไม่ใช่คณิตคิดช้าบางมันเขียนว่าคณิตคิดเร็ว
ต่อไปเวลาผาเรียนสูงขึ้นเขาก็กำหนดเวลา
จริงเหรอ
อ่ะ โจทย์มีหกสิบข้อ เขาไม่ได้ให้เวลาเราครึ่งวันนะ
ฮะ
เขาให้เวลาเราชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำให้เสร็จภายในเวลา
โหเสียไปแบบ
ถ้าข้อไหนที่เราทำไม่ทันนี่เราเสียดายเลยนะ ไม่ได้คะแนนเลย เพราะฉะนั้นพยายามฝึกคณิตให้มันคล่องลูก บวกลบคูณหารเนี่ย พื้นฐานได้แล้วก็คือต้องเร็วด้วย ไม่ใช่ว่าบวกเป็นและแล้วก็ไม่ทำและอ่ะลบเป็นและไม่ทำและสูตรคูณท่องได้แล้วไม่ท่องละ ต่อไปมันก็จะลืมไง แต่ถ้าเราทำอยู่บ่อยๆ เดี๋ยวมันก็เกิดความเคยชินแล้วมันก็จะเกิดความคล่อง เกิดความชำนาญ ฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆอ่ะต้องยืมทดตรงนั้นเลยค่ะ
นี่ต้องยืม
อ่ะเพราะมันมีศูนย์ใช่ไหมคะอ่ะต้องยืมแสดงว่าข้างหน้าจากแปดก็เหลือเจ็ดน้องผักตั้งทดเลย
ก็เป็น
ตั้งทดเนี่ยเหมือนพี่ตะวันเนี่ยตั้งทดในกระดาษได้เลยแต่ถ้าเยอะก็ต้องใช้กระดาษทด
โอ้โห
เพราะไม่งั้นแม่ตรวจไม่ไหวลายตามาก
มันต้องขาลายตาแบบ
อ่ะพี่วันให้อีกแค่สิบ ถึงเลขหกพอนะคะแล้วก็พอได้แค่ไหนแค่นั้น
โอเคถึงแค่ไหนแค่นั้น
อ่ะค่ะ
หนูว่าน่าจะถึงหน้าหน้านั่นนี้
ฝึกคิดไปเรื่อยๆค่ะมันมันแค่เป็นพื้นฐานบวกลบคูณหารแต่ว่ามันจะคิดเยอะแทบทุกช้อย
หนูชอบทำโจทย์ปัญหามาก แต่ชอบมันก็ต้องทำทุกแบบอยู่ดีมันจะมีปรับประดับ
ให้ทำติวก่อนสอบ ทำต่อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปขายของหนูก็ทำต่อจากตรงนี้เลยนะคะ
ครับผม
วันนี้ได้แค่ไหนก็หยุดไว้แค่นั้น
โอเคตรงนี้เราก็ดีกว่า
พรุ่งนี้ภูผาก็แต่งประโยคอีกสิบประโยคนะ
นะ
วันนี้พอมีใครคุยด้วยไหมมันแต่งแป๊บเดียวสิบประโยคปกตินะห้าประโยค
ปกติห้าประโยคนานกว่า
หยุดไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดทำเลย
ทำเสร็จแล้ว
โอ้ my god
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้วก็
สูสู
เดี๋ยวรอพี่ตะวันพี่ตะวันยังมีเวลาอีกสิบห้านาที
อ่ะไปรีบไปทำมันอื่น
จะไปไหนก็ไป
ร้อนมาก
นะพี่ตะวันนะ
โอ้ย
โอ้โห
ทำไม
กระดาษทด นี่เวลาแม่จะสอนบอกภูผานะภูผาเวลาทดคณิตนะภูผาต้องเขียนให้มันชัดเจนนะถ้าภูผาเขียนตวัดนะมันจะเสียเวลา
ถ้าเขียนเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั้นมันร่วงไม่ต้องเอาไปวางทับครับ
ว้าจะคำตอบแล้วค่ะ
ขอขอวางทับนิดเดียว
ไม่ต้องปิดไว้เอาดินสอวางไว้เดี๋ยวแม่ตรวจให้
ร่วงแน่นอนมา
อะไรนะคะ
ค่าเฉลี่ย